ยังอยู่กับ reaction ที่เป็น The Masked Singer ย้อนหลังนะคะ อันนี้จะเป็นหน้ากากผึ้งเนาะที่ร้องเพลงแลรักนิรันดร์กาล
เออเพลงนี้ไม่เคยฟังอ่ะจำไม่ได้แล้วด้วย
เป็นเพลง ก็พี่นิวร้องไว้นะคะใน The Masked Singer Season 4 ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าร้องเป็นยังไงนะคะเพลงนี้
อืม เปิดใหญ่อยู่
อือหือ
ใหญ่มาก
โอ้โห โชว์แบบ อือหือเสียงดีมาก ใครไม่รู้ว่าเป็นพี่นิวไม่รู้ไม่ได้อ่ะ
ว้าว
แช่มช้อยโส
โอ้โห
ภา โวหา ได้จะเปร
เพลงเหมือนเพลง
อือ
ย
ปูจาดเลยอ่ะ
หือ
งดงามเหลือเกิน ใจเพลิ
ร้องเพอมาก
นเกินเอื้อมเอ่ย
อืม
ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องงามคนงามคู่อายแต่กา
เออเพลงปูจาดนะจำไม่ผิดเพลงเพอมาก
หักนักหักหลายมันหลายบ่
อืมใช่จริงๆด้วย
แล้วเป็นคนเหนือร้องเพลงเหนือ
ใช่จริงๆด้วย
เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดา
ไง
เพลงเพอมาก
บนดอย
อืม
โอ้เจ้าหงฟ้า
โอ้ดนตรีเพราะมากทุกอย่าง
แก้วตา ดุจพลอยบ่คือหลุดลอยคือใครเชยชมดอกรักบ่ลอยลมก็สุขสมเหลือใด พี่เสือได้ดอมดมก็สุขล้นในหัวใจ ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรัก
อืม
แต่ใจต้องการนักแค่เพียงได้รักเจ้าเนินนาน
โชว์ดีอ่ะ คือแบบ
เดือนพบผ่านกับแม่น้องครานจึงสารรัก กายใจพรวมพลีพักเพื่อเพียงได้รักเจ้าเนินนาน
เสียงพี่นิวเหมาะกับเพลงนี้มาก
ความฮักน้องกูปีจักเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาว
เสียงพูดก็พี่นิวแล้ว
ไว้พื้นอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเมยซ่อนดาวลงมาค่าลืม
เลือกเพลงดีนะ
จักเอาไปใส่ในวังควงคุ้มก็กลัวเจ้าปะใส่แล้วลู่เอาไปก็เลยเอาไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้จักคือมันให้อะฮีอะฮียามปีนอนสะดุ้งตื่นเววาถ้าหากว่าราชินีดุจดังดอก
โอ้ย
แรปไปด้วยอีกเพราะว่าปูจาดแรปไง
มันจะมาคนมันจะ แม่เธอจะเป็นเจ้าเป็นนายเป็นพร้อมที่กายเป็นบริวารเป็นแสงสว่างทำกลางใจตนไม่ยามมืดมนในอนธการหมู่ยักษ์หมู่มันมีอายุอยู่ให้ลงไหลจะอยู่บำรุงธนูจนชั่วอายุทรงไขถ้าหากประสงค์
แรปไปอีก งงนะ เออเลิศ
อืม
ใดที่เธอต้องการและเป็นเรื่องดีประสงค์ฉันจะกระทำให้เป็นไปตามกรรมวิธี
แรป
เออแรปดี
บนบานวิธีมีเธอเกี่ยวพางดงามกว่าใครแต่ใดที่ได้ไปได้เที่ยวชมมโนทำให้คุณแคล้วและเมื่อ
ใส่เมโลดี้เข้าไปอีก
โอ้
กระทมตาจึงเห็นตัวสวยและเป็นมันของเฮานั้นเกี่ยวมาถ้าหากว่า
เอื้อนไปอีก
โอ้โหหายใจปะ
รักนี้มีค่าก็พอกระซ้ำและมันยังหาอยากล่ำมันเองพอรักก็ในตำนานจึงหวงแหนและเก็บรักษาซะยิ่งกว่ามาให้พ้นต่อจะเก็บไว้อยู่ในใจไม่วันเพื่อนไป
ร้องดีมากแรปดีมาก คำเพลงเนี้ย ยากนะ
มันคำขบแบบขบเลยอะ
คือเป็นคำยากด้วยอ่ะ
การที่จะเป็นตำนานรัก แต่ใจต้องการนักแค่เพียงได้รักเจ้าเนิ่นนานเมื่อได้พบผ่านกับแม่นงคราจึงสานังกายใจพร้อมพลีพักเพื่อเพียงได้รักจนเนิ่นนาน
โอ้โห
ฉันชอยโสภา
เสียงแน่นมาก
โอ้โห ลูกเมื่อกี้
โหหา ได้จะเปลย งดงามเหลือเกิน
อืม
ใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ยฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู้อายแต่กา ฮัก
อืม
โชว์ดีอ่ะแบบ
ร้องเพอมาก
ลอยโรยลา
production ดีมาก
เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดา บนดอยโอ้ท้องฟ้า แก้วตาดุจพลอยบ่เคยหลุดลอย
เอื้อนดีมากเลยอ่ะ
ใครเชยชม ดอกรักบ่ลอยลมก็สุขสมเหลือใด
เลือกเพลงดีอ่ะ
พี่เสือได้ดอมดมก็สุขล้นในหัวใจ
ร้องแบบ
ป๊อปผสมพื้นบ้านอืม
หลายเทคนิคเออจะบอกว่ามันผสมแบบ ความป๊อปกับความเหนือ
อืม
แค่เพียงได้รักเธอนาน
เขาเอามาทำในเวอร์ชันตัวเองได้ดีดิ
อันนี้ความนิ้วจิ๋วอะนะ
โอ้โหจบสวยมาก เป็นไงล่ะแรรักนิรันดร์กาล
ชอบมากคือเราไม่เหมือนเราเคยเพิ่งเคยดูไปครั้งเดียวเราก็ลืมไปแล้วไม่รู้หรือเปล่าว่าเพลงเนี้ยเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นเพล
จำไม่ได้แล้วว่าเขาร้องไว้ยังไง
งภาคเหนือจำได้แค่ว่ามันเป็นเพลงภาคเหนือ
คือแบบตอนแรกอ่ะนึกไม่ออกว่าเป็นเพลงอะไรแต่พอพี่นิวลองปุ๊บเออคือจำได้แหละว่าเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงของปูจานลอง
ปูจ่านคือแรปเปอร์ถูกไหม
ใช่ปูจานลองไมค์คือเขา แต่งเพลงเพอมากคือเขาเป็นคนภาคเหนือนี่แหละถ้าคนเชียงรายมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าเขาจะแต่งเพลงประมาณนี้เลยแล้วคำเขาจะแบบสวยมากอะคือคำมันจะเป็นคำที่เราไม่ได้ใช้พูดอะคือปกติอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคำเหมือนเป็นกวีเป็นกลอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งเนื้อเพลงแล้วก็เมโลดี้เพลงเนี้ยมันสวยอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นแบบวิธีการร้องมันก็จะแบบว่าความเหนือเหนือป่ะความแบบความ local อะ
ใช้คือมันเป็นเพลงพื้นบ้านใช้คำว่าเป็นเพลงพื้นบ้านแล้วกันมันไม่ใช่เพลงลูกทุ่งนะอันเนี้ย
ไม่ใช่
มันร้องเป็นสำเนียงพื้นบ้านอะ
อืม
การเอื้อน
มันมีอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของคน
พี่นิวมากมึงคือแบบใครเดาไม่ถูกเป็นพี่นิวเนี่ยพอร้องแบบเหนือขนาดเนี้ย
เออ
คือความนิวจิ๋วคือเหนือมากไงคือคนเหนือใช่ป่ะแล้วเอาเพลงเนี้ยมาร้องบนเวทีคนยิ่ง่รู้
อืม ใช
<laughs> ว่าเป็นพี่นิวพี่จิ๋ว
เออจะบอกว่าเออดีใจที่พี่นิวเลือกเพลงนี้มานะเพราะว่ามันได้ใส่ความ
เนี่ย โชว์ skill เยอะมาก
เออมันได้ใส่ความเป็นคนภาคเหนือของเขาด้วยแล้วก็ได้ใส่ความเป็น เออนักร้องเพลงสตริงเพลงป๊อปอะของเขาเข้าไปด้วย
เพลงแรปด้วย
เออแล้วยังได้โชว์ skill แรปตอนแรกอะตอนเราดูอยู่เราคิดเอ๊ะ
ตุบตับตุบตับ
พี่นิวจะแรปเปอร์วะเพราะเพลงเนี้ยมันต้องมีแรปมันมีแรปไงเพราะว่าปูจานอะเขาเป็นแรปเปอร์ก็แบบเฮ้ยแรปว่ะ
แรป แรปนานแบบ
แรปแบบ
เจาะคอหายใจ
แรปแบบว่าแรปแบบจริงจังอ่ะ
อืม
อันเนี้ยแรปแบบจริงจังเราว่าแบบเออดีที่ทำที่เลือกอันเนี้ยเพราะว่าปกติพี่นิวไม่ได้แรปอยู่แล้วแล้วแสดงว่าเขาอะต้องไปฝึกมาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า
ใช่
คำอะเพลงเนี้ยมันยากอยู่แล้ว
แต่เรารู้สึกว่าเขามีความชอบในการร้องแรปอยู่นะคือถ้าเราดูแบบ
อืม
no so no care คือคนที่จะแรปอะก็จะเป็นเขาที่เวลาไปโชว์อะ
ใช่ อืมแต่อันเนี้ยมันมาก่อน <laughs> โนสนโนแคนานเลยไง
มาก่อนใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันเลยอาจจะเป็น การฝึกอันเนี้ยทำให้เขาอะเหมือนรู้ตัวว่าเขาอะเก่งแรปได้แล้วก็แบบสามารถไปต่อยอดในเรื่องของแรปได้อะไรเงี้ย
อืม ทำได้ เออ ดีต้องชมว่าพี่นิวร้องเพลงนี้ดีมากคือเสียงแน่นมากแล้วก็วิธีการร้องแบบเหนือเหนืออ่ะเออมันเพราะ
ช่วงหลังๆอะเริ่มใส่ความป๊อปเข้าไป
ใช่
อิมพอไว้อะ
เริ่มใส่ความนิวจิ๋วเข้าไป
เออ
อืมแบบ
อะไรอย่างเงี้ยคือ
อะไรของเขาอ่ะนั่นแหละก็ดีนะเพราะว่ามันก็จะได้ทำให้เพลงมันหลากหลายเขาเรียกว่าอะไรมีหลายมิติไงมันก็จะไม่ได้แบบว่าเป็นเหนือไปซะทีเดียวพื้นบ้านไปซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ดี
เออ
เออ
คือการออกเสียงข้างหลังอะรักกันเนินนะเนอะจะมีอิมพอไวส์อะคือเริ่มเป็นป๊อปแบบป๊อปจริงๆก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นพื้นบ้านสมดเนาะคือมันใส่ทั้งความเป็นพื้นบ้านใช่ป่ะแล้วก็มีแรปแล้วก็มีความเป็นเอื้อนๆเยอะๆแต่ว่าก็จะมีความเป็นป๊อปอยู่
อืม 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 อืม
แต่จบสวยมากต้องบอกว่าลมหายใจพี่นิวมันแบบคือเขาใช้ลมเยอะนะการร้องลมของเขามันแบบมันทำให้เห็นคำอะชัด
อืม
แล้วเขาเรียกว่าอะไรลูก ad-lib อะต่างๆมันก็ จะชัดกว่าคนอื่นที่แบบไม่ได้ใช้ลมร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
โอ้
ดีมากดีมากใช่ชอบชอบมากโชว์นี้ชอบมากๆแล้วก็แบบทุกอย่างในโชว์อะไม่ว่าจะเป็นคนที่เอามาลำ
Production ดีมากภาพสวยมันเป็น
production อะไรเงี้ยมันดี
positive show อ่ะ
เออคือชอบตั้งแต่เปิดแล้วมันแบบเปิดด้วยกองอะ
อืม ใช่
เออแบบใหญ่มากแล้วก็แบบมีคนมารำเนาะที่ถือร่มแล้วก็แบบลามแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
ดีดีทั้งโชว์เลยดีมากๆอืม
ยกให้ยกให้อ่ะลองมาคอมเมนต์กันนะคะแลรักนิรันดร์กาลสำหรับหน้ากากผึ้งเนาะลองมาคอมเมนต์คุยกันเรื่องหน้ากากผึ้งนะคะ
ค่ะ เออ
<laughs> เพราะว่าแบบ บางทีเราก็แบบอยากให้ทุกคนอ่ะลองมาคุยกันเรื่องแบบพี่นิวกันบ้างเพราะว่าในคลิปที่นิวที่เคยลงไปอ่ะทุกคนเหมือนพูดถึงคนอื่นหมดเลยเรารู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติศิลปินด้วยแล้วเราก็
อืม อืม อืม
เอาเราพูดกันตรงๆคือที่เรามาทำคลิปพวกเนี้ยคือเราอ่ะก็แบ่งเป็น topic ให้คุณแน่นอน
อืม
เพราะว่าเราก็ทำ The Sun ให้อยู่แล้วเนาะคือ The Sun เราก็ทำให้อยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ที่เราทำก็มีโหนวิชัยควีซึ่งเราอ่ะ
เออ อืม
แบ่ง topic ให้คุณสามารถพูดคุยศิลปินของแต่ละคลิปนั้นๆให้อยู่แล้ว
ในคลิปนั้นๆ เออใช่
เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เหมือนแบบว่าอยากให้ไป react คนนู้นคนนี้คือเราเข้าใจนะแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนอ่ะลองแบบเหมือนมาคุยกับเราในเรื่องของศิลปินในคลิปมากกว่า
ใช
เรารู้สึก่ว่ามันก็คือการให้เกียรติของศิลปินที่เราแบบได้ทำคลิป
อืม
reaction ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อืม
พอเวลาที่เหมือนแบบทุกคนคุยนอกเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับคลิปบางทีก็ไม่รู้จะตอบคอมเมนต์ยังไงนึกออกปะ
อืม
ก็เลยแบบอยากให้ลองทุกคนลองมาคุยกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปเนาะก็จะมีที่เราทำอย่างที่บอกก็มี The Sun ด้วยนะคะ
อืม แล้วก็หนไม่ใช่คาวีด้วยนะคะก็ฝากติดตามไว้ด้วยค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามาชม
ค่ะ
reaction นี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ